Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด
And we shall
เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
in that
ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
don't
อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ
by
โดยการทำตามคำสั่งของลาวัน จงแสดงหนทาง
show others
ที่จะกลับมาบริสุทธิ์
path to
ให้กับผู้ที่ไม่บริสุทธิ์
Question
คำถามของเมรีในวันนี้
today's while
ในขณะที่กำลังเพียรพยายาม
what one Shrimat
สีหมัด
will
หนึ่งอะไรเล่าที่ลูกๆที่รู้คิด
pay attention.
และลูกที่มีภูมิปัญญา
Repeat the question.
ใส่ใจอย่างแน่นอน
Making effort, what
ในขณะที่กำลังเพียรพยายามสีหมัดอะไรที่ลูกๆที่รู้คิดและมีภูมิปัญญาแน่นอนใส่ใจ
Answer,
คำตอบ
while constantly
ในขณะที่กำลังเพียรพยายามที่จะอยู่ในการจดจำ
in order
เพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูง
sensible
ลูกที่รู้คิดนั้นแน่นอนจะใส่ใจต่อสีหมัดอันนี้
I
ฉันจะต้องมาเป็นเครื่องมือ และให้ประโยชน์กับ
I have to be an
หลายๆดวงวิญญาณ
and benefit many souls. Those
ผู้ที่ให้ประโยชน์กับคนอื่นมากมาย
automatically,
จะได้รับประโยชน์ด้วยตัวของเขาเองด้วยโดยอัตโนมัติ
definitely when we give something
เมื่อเราให้บางสิ่งกับใครบางคนแน่เราเราได้ให้ประโยชน์กับตัวเองดังนั้นบาบาจึงพูดว่ามันไม่ใช่ให้ประโยชน์กับคนอื่นเท่านั้นแต่ว่าในเวลาเดียวกัน
ourselves, others, we
ในทางละเอียดอ่อนเราก็ได้รับประโยชน์ก่อนในพรนั้น
and secondly,
และอันที่สอง
physical.
ในการทางกายแล้วแน่นอนเราได้รับประโยชน์
The essence for dharma
สาระของคุณธรรม
first point.
เมรีในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นอิสระจากความกังวลทั้งหลาย
Accurate knowledge of
จงเก็บความรู้ของละครอย่างแม่นยำไว้ในสติปัญญาของลูกอะไรก็ตามเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเช่นเดียวกับที่มันเกิดขึ้นในวงจรที่แล้ว
Second point,
จุดที่สองทั้งวันทั้งคืนให้คิดถึง
day think about
ว่าจะแสดงหนทางที่จะกลับมาบริสุทธิ์นั้นให้กับคนไม่บริสุทธิ์อย่างไร
impact, benefit yourself
จงให้ประโยชน์กับตัวลูกเองและคนอื่นๆด้วยการทำตามสีหมัด
follow only on the basis of Shrimat.
ตกบนพื้นฐานของสีหมัดเท่านั้นที่จะมีประโยชน์ กับตัวเราเองในทุกย่างก้าวพรของบาบา
Children today,
สำหรับเรา ลูกๆขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่สวมมงกุฎสองชั้นและได้รับความสำเร็จในงานรับใช้
may you be and
และในความพยายามของลูก
I repeat, may you be
ซ้ำ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่สวมมงกุฎสองชั้นและได้รับความสำเร็จในงานรับใช้และในความพยายามของลูก
service.
At the conference,
ในยุคบรรจบพบกันให้เคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างเป็นผู้ที่สวมมงกุฎสองชั้นอยู่
always
เสมอ
One is the crown of light,
หนึ่งนั้นเป็นมงกุฎแห่งแสงและอีกอันก็เป็นมงกุฎแห่งความบริสุทธิ์
and the other is
และอีกอันนั้นก็คือมงกุฎของการรับผิดชอบ
those
ผู้ที่สวมใส่มงกุฎของความบริสุทธิ์และก็พลังนั่นก็คือ
crowns
มงกุฎของแสงและก็พลัง
always
จะมี
double
กำลังสองชั้นอยู่เสมอ
souls,
ดวงญาณที่มีกำลังสองชั้น
double powerful.
จะอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังอยู่เสมอพวกเขานั้นจะได้รับความสำเร็จในงานรับใช้
They always their
และในความพยายามของเขาอยู่เสมอ
Today's slogan is
คติพจน์ในวันนี้การคิดพูดทำบนพื้นฐานของคุณธรรมที่สูงส่งนั้น
speak, act basis is divine.
คือความสูงส่ง
I repeat,
ซ้ำการคิดพูดและทำบนพื้นฐานของ
think, speak, of
คุณธรรมที่สูงส่งนั้น
is
คือความสูงส่ง อัจฉะ โอมชานติ